สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามานะคะเฝ้าหมาคำแล้ว มาขายเห็ดหน้าตลาดค่ะมื้อนี้คุณแม่มาแล้วก็สิเฝ้าเลือกซื้อซอยลูกไปเนาะค่ะฝากเป็นกำลังใจให้นำในเด้อค่ะ มาขายอยู่หน้าตลาด
โอ้เห็ดอะไรเอาเอาเอา
โอ้มาค่ะลองสั่งมึงดูค่ะ
เอาเอาถุงมาถึง
สิบขีดเอา
เห็นหุงมาบุละ นักกีดว่าอะไรเป็น
ตั้งรถคุณแม่นี่ล่ะ
ถุงบอกเอาถุงมา
สี่ขีดเอารถค่ะเอาสี่ขีดอีหลีได้อจ้านี่คุณน่ะ เห็นบ้าง
ห้าสิบบ่
ห้าสิบบาท
โอ้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณแม่ก็แถมป่านนี้นี่ลูก
อืม
<laughs> ห้าสิบบาทจ้าเลือกได้เลยค่ะ
ว่าสิใส่ไฟล่ะแม่เฮ็ดหลอดไฟแตกมันบ่เนี่ย
ขอบคุณค่ะ
บ่ได้ใส่
เอาห้าสิบบาทจ้า ซื้อพร้อมแถมพร้อมนะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาเหรียญเกินค่ะ
เริ่มค่ำแล้วครับ
บ่เห็นหูตัวละ
มาคำเนเด้อค่ะ เห็นมุงปะเถอะ
เห็นอยู่เถอะ
ขอบคุณค่ะ เอา
เพิ่นเลือกครับ
นี่ได้จ่ายงามเปล่าปะเนี่ย นุ่มๆอยู่เห็ดทาน เด็ก เด็กเห็ดอะไรเลยเสีย
ได้เห็นหน้าเหลี่ยหลายครับมื้อนี้
ข้ามจากเฮ็ด
เห็ดท่าป่ะจ้า เห็ดท่าผู้มักเผ็ดค่อยสิกล้ากินได้
มัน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 
เผ็ดแน่ คือเรามักเผ็ดนี่น่ะ เห็นว่าเราเหยียบแต่เห็ดท่าแล้วเนาะ ได้เลือกว่าเธอ
แซ่บ มันมีเห็ดไตเบี้ยบ่ละนั่น
บ่มีครับ
อันโคจักนี่
อันนี้ คุณน่ะมึงดูเห็ดท่าดอกนี่น่ะ
ดอกง่ายดีก็ดอก
ผู้มักเห็ดแน่เนาะ อ่า
เห็ดเห็ดมันจะดอกแข็งๆจะเผ็ด
อันนี้บ่เผ็ดหลายคันเห็ดสีเหลืองๆน่ะเห็ดข่าของแท้นี่น่ะ
แข็งเห็ด
อืมเห็ดข่าไง
เห็ดเห็ดเห็ด
เด้ หน้ามุม หน้ามุมหน้ามอมเห็ดปวกอันนี้ เด้ ไข่เนี่ย เอามาดอก ไปเต้น้ำเกลือแล้วกัน
แม่น้ำเกลือแล้ว
เด้เห็ดนาแลเสียบๆ
เห็ดข้ามันแข็ง
คุณแม่มาซื้อเห็ดซอยนะจ้าเห็ดตีนเห็ดนาแลเห็ดทาน
อันนี้เห็ดหยังวะ
เห็ดหาดเสียบเสียบขึ้นไหน
นะแซ่บอยู่บ่นะ
เก็บอันสีซิงไม่ฝนตกหัวตะมาเห็ดหาดค่ะนี่มีแตะขาใหญ่ๆ
เห็ดหาบเป็นบ่นะ นี่ก็แม่นบ่ จ้า อ๋อไปอีกว่ามื้อนี้น่ะ
ไปอีกค่ะ
ได้หลายบ่
อันเด็กกำลังสิไหลตรง
สั่งเลยครับ
อ่า โอ้คุณแม่ ห้าขีดกว่าเออนี่เครื่องโหลเขาเอิ้นน่ะ เครื่องโหล
จักบาทละ
เอาหกสิบบาทจ้ะค่ะ คุณอ่ะเนาะซื้อไม่อีก ปกติเครื่องรถเป็นเท่าไหร่เธอ ขีดละสิบแปดบาทห้าขีดเป็นอะไรไม่รู้ ขอบคุณค่ะ ตอนสี่สิบค่ะ เอาป่ะคุณแม่ เอาไปหนึ่งจ้าเพีย สองกับสามกับตาสี่กับตา ฮะ สามขีดสี่ขีดห้าขีดหกขีดขึ้นแล้วคุณแม่น่ะเอาน้ำหกสิบบาทน่ะ ตกโลละร้อยนึงต้นน่ะน่ะต้องขายน่ะตำโลละร้อยแม่เอาโลด เห็ดทานไปน่ะลูกคัดไปน่ะจับปื้อๆ เอาบ้างเลือกให้ซื้อให้พ่อ เปียกอยู่ ถือฝนดำเมดมือเนี่ยฝนตกหามเปียกมุนยุด อะไรพวกนี้ เพิงโล เพิงโลมันเอาเลยหกสิบบาทก็ห้าสิบบาทเอา โลละร้อย พิเศษให้ด้วยสิค่ะ
มาขายถึงหมองนี้ตอนไหนไปซอง
ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะ
ที่ไหนเขากำลัง
หนูหัวตะหมามันก็เปียกอยู่เหม็นขึ้นๆขายเห็ดค่ะคุณแม่ซื้อซอยนี่จ้าไปเก็บหัวตะหมา
หาหยัง โอ้ยไปเก็บเอาบ่น่ะเฮ็ดเฮ็ดข้าแล่น่ะเก็บใส่
ที่แถมให้หลายๆพร้อมในคำแล้ว เลือกเอารถค่ะ โลละร้อยขายพิเศษให้รถเนี่ยค่ะคำแล้ว <laughs> แม่เงียนมาซื้อเห็ดโลละร้อย บางอันโลละร้อยสองบางอันโลละสองร้อยบันนี้โลละร้อย กระต้าอะไรกันเลือกได้รถจ้า
เดี๋ยว หอม ได้แล้วนะ
อ่า
ย้ายหนึ่ง
ค่ะเลือกเลยค่ะกระต้านั่นก็เลือกพอดีเอาหวยเอาไส้ถุงให้เพิ่น
ว่าจักดอกว่าเห็ดอันใดว่าเป็นเห็ดข่าเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดอีหยังนะ
ผสมกันนะครับ
ผสมกันผู้เพิ่นมาเห็ดข้าเพิ่นมาไอ้นี่เหมือนกันโลละร้อยละปะเนี่ยค่ะมาเด้อค่ะ <laughs>
โอ้ มันจะสาร
เห็ดทานอย่างเงี้ยเนี่ย มาพี่น้องมาขายเห็ดน้ำกันเด้อค่ะเธอเห็นอยู่ป่ะเธอ
เห็นอยู่เหรอ
คาดเห็ดข้าไปผู้เพิ่นมากัน
ทานเห็ดข่า
อ่านี่เด็กเสียบด้วยเนี่ยเห็ดนี่ เห็ดนาเล
ถ้าแล้วมันอ้อมวัดไปลงก็
ใส่รถเอาย้ายเอาใส่รถ
เห็ดข่านี่แข็งดีดีเด้จะล้างง่ายแต่ว่ามันสิเผ็ด
<laughs>
ก็มืดแน่แล้วครับพี่น้อง
เปิดเนบ้านหล่ะเธอ
มาขายอาเซต
เออต้องมาได้ทั้งนี้ดิล่ะค่อยจะเห็นเนี่ยค่ะ บนโบโบ
อันอันที่ว่าถึกน้ำนี่ถึกน้ำ
เนี่ยฝนตกจ้า
น้ำฝน
ฝนหำ
ฝนทำทั้งภูครับ
อืม จ้าดอกบานเบอร์เวอร์ มองเดียวกันจ้าแม่นี้ ได้เอาใส่อีกค่ะเอาเครื่องลบอ่ะจ้า ลืมแล้วเอาเทียมเอาเลย จ้า
เดี๋ยวที่ตลอดค่ะ
<laughs> เมิดแล้วรวยละปะเนี่ย
น้ำลายเสียดายแบบมาตะเวนมีคำ
เนาะ
นอน
นี่เขาก็เมื่อล่าง
บ่ใส่ถุงไปเลยเธอเฮ็ดไปใส่ถุงใส่ถุงไปเลย
จ้า ไม่โลละร้อยพอละปะนี้เนาะปะเนี่ย
ประมาณสองร้อย
<laughs> ประมาณสองร้อย ขายเจ้าหนึ่งที่สองร้อยปะนี้โลละร้อย
แถมเขาแถม
ซื้อเห็ดไปหนึ่งบาทจ้า
เขาแถมกับแถมเรามันจะเน่า
<laughs> อันนี้คุณเมย์เจ้าของตลาดด้วยเนี่ยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
อาแถมอีกกันค่ะ แถมเห็ดนาแล
อ้าวขอบคุณค่ะ
สวยๆค่ะ
ครับ
พี่น้องทำมืดแล้วก็ยังพามาขายอยู่เนาะค่ะ หมาละกันนั่นล่ะค่ะพี่น้องนี่ล่ะ เพิ่นซอยซื้อกันนั่นอยู่ค่ะ แล้วเบ้าเพิ่มบะมวย
เราไปเบิ้งมวย
เอา
ก็เอียดไก่อยากได้อันซุก
บ้า
สิบบาท
โอ้
เอาไหนก็คือเดี๋ยวเขากับ
เธอขี่อย่างนะ
แพ็ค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 ไปเลย
นะครับเออ
เธอยางมาบ่
ขายตามบ้านเอาเนาะ รถบ่อยู่ค่ะถ้าสันรถอยู่สิพาไปขายเลาะขายพี่น้อง
ครับ
หมาหอดกระเป๋าหมาเลยค่ะ
เดี๋ยวมันบ่ซื้อหนึ่งบ่เอิ้นเพิ่นแล้วบ่ เห็นบ่โอ้ต้องขอ
เพิ่นเพิ่นแน่
เพิ่นอยากกินหนึ่งถ้าเป็นบ้านหนึ่งมาอันขายเนาะขายดี
ครับ
ขายเห็ดค่ะ
ซอยหน่อยจ้า
อืม
แพ็คเห็ดกันเด้อพี่น้อง สิพาไปเลาะขายได้เนี่ยค่ะ
อุ้ยลอย
บอกกระเถินล่ะเสริมๆว่าน่ะเอาไปเลาะขายโลด
ตามบ้านรถเนาะ
ไปตามบ้านไปเลย
ไปครับ
ตอนแรกไอ้ที่จริงก็ยังไม่ได้นั่นมืดหรอกค่ะ อันที่จริงก็ยังไม่ได้เด็กหรอกค่ะแต่ว่าเพิ่นมืดก่อน <laughs> เพิ่นมืดไปตะบินหนีจากเขาก่อนค่ะ
ไปครับแพ็คไปเรื่อยครับ
แพ็กก่อนเด้อค่ะ
ไปครับ
ไปค่ะแม่ค่ะสิพาไปเลาะบ้านเด้อค่ะไปขายตามบ้านเลยไปเนี่ยไปน้ำตาซึมนะคะ ค่ะเห็ดทาน
เอาอันปนกัน
อันปนกันนี่ละอันน้อยกับอันนี้ปนกัน จ้า ขอบคุณค่ะ
เป็นหนึ่ง
<laughs> ล่างอัน ล่างน้ำดิบเราได้เอาเกลือลงก่อนเกลือผสมน้ำนะเอาเกลือลงแล้วค่อยขอบคุณนะคะ
ไปครับ
ไปพี่น้องไปลอกขายตามบ้านกับเอ้ยหวยค่ะจะไปน้ำกันเด้อค่ะตลาดเพิ่นไหวละมือนี่ ไปค่ะไปโลดบ้านใดก็ได้ค่ะบ้านใดเพิ่นยังบ่นอนเขาก็ไปขาย
เด้บ้านนี้เด้
ถามซื้อเพิ่นโอ้ยไปถามซื้อเพิ่นสั่น
ไอติมมาอยู่
เอ้ยหวยขายเลยนั่นขายน้ำกันนี่ราคาเนี่ยห้าสิบบาทค่ะ ตกโลละร้อย อ่านเลือกเลยค่ะอยู่ในกระตาน้ำเน่อย่าง โอ้ขอบคุณค่ะ นั่นเห็ดดำเห็ดทานค่ะ
ดำกับลุงห้าสิบ
จ้าถุงละห้าสิบคือกันเพิ่นฝนตกหำมื้อนี้ดำดีดีแม่ลง
เออเจ้าเก็บ
โอ้ลูกค้าเหมาไอเอกก็เหมา เหมาสองถุงไปหนึ่งพอดี
เก็บใส่กว่า
เฮอำเภอศรีเชียงใหม่โอ้ยอำเภอสังคม
เก็บใส่วะอันนี้
เห็ดขาค่ะถุงใหญ่ๆอยู่หัน
ว่า
นี่จ้า
อันนี้จะเห็นค่าบ่เนี่ย
จ้า เดี๋ยวเอาให้ไอ้กิมเนี่ยเห็ดข่าเนี่ย
มาเห็นค่าโอ้มาเห็นค่าเจ้า
เห็ดข่าเห็ดรวมกับมีค่ะ
เห็นรวมมันเห็น
จ้าเอาไว้หนึ่งแซ่บๆจุเจียวปีนี้สุดท้ายแล้วล่ะเนี่ยเนาะบ่ออกอีกแล้วเมิดแล้ว
เอาอยู่ในกระตั้งเรือใช่ปะ
เห็ดทานแซ่บเด้อน่ะจ้าล่างเราน่ะ
เดี๋ยวเอาเนี่ยเจ้า
ไอเอกเหมาเห็ดทานอีกถุงนึงรถน่ะไปปนกัน
ว่าซ้ำนี่กับพ่อแล้วเนี่ยเอามาหมดแล้วจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว
<laughs> บัตรหนึ่งอ้อยอยู่ดิน่ะ
เออ
หนึ่งหนึ่งไหม
เอาย่างกินเอาย่างไอ้ละ
เออ
กัน
<laughs>
เห็นค่าเผาแค่
ใจไอ้หวยเลยเด้อค่ะ
ฮะ เพื่อเผาแค่เหมือนเผา
มันถือกน้ำกับเปื้อยไปอีกฝนตกหามน่ะไม่ลง เอาน้ำเกลือนะจ้าอัน
ฮะ
เอาน้ำใส่เกลือ แล้วเอาล่างเอาบัดเนี่ยค่ะ
เอาสองถุงนี่ละ
ขอบคุณค่ะ
ถุงละห้าสิบ
สองถุงถุงละห้าสิบถุงละหกขีดถุงละห้าหกขีดหนูเฮ็ด
ของคอยสามถุง
ร้อยห้าสิบค่ะไอ้หวยมาเก็บเงินเอาเอ้ยเติมน้ำมันเยอะ ขอบคุณค่ะ
หาเงินกันติดนี่ไว้บ่ได้ว่าบอกราคาอยู่
เอ๊ะติดหนี้ก็ได้เด้อค่ะไม่ลง <laughs> มื้อไปเก็บหกสิบโอ๊ยบ่แม่นไหม
เออไปเก็บร้อยเช้า
ขอบคุณค่ะเอาไอ้หวยเก็บเลยขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณนะคะพี่เอก
เหลือสองถุง
เหลือสองถุงมันเนี่ยค่ะไปเลาะต่อกันนะค่ะ
ไปเลยค่ะ
คือแต่เขาได้หมดอ่ะเด้อ
มานี่โดนเหมาเลยค่ะ
มืออื่นไปเก็บอยู่มืออื่น
<laughs> ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวเสริมไปเลาะก่อนเด้อค่ะ ขายเห็ดค่ะ
ทำละ
ทำแล้วค่ะขายเห็ดหนึ่งค่ะบ้านแม่พี่ลูกเกดนี่เพิ่นซื้อ <laughs> สาวอ้อนขายอย่างเดียวค่ะไปขี้เขาไปขายเห็ดก่อนค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เหลือสองถุงสุดท้ายคุณแม่สิตื้อใหม่ค่ะ
จ้า
แม่มาเอาสองถุงรถเนี่ยสิตื้อใหม่ยุกะซ่านี่เหลือยุจ้า
โอ้ย ผู้น้องอยากกินเห็ดดินกัน
เอา เห็ดหลวมนี่ถุงนี่เดี๋ยว
จะซื้อเห็ดทานมาบ่
<laughs> เอาสองถุงพอดีสิเลือกแถมให้อยู่ในกระต้านี่ เมิดสิบ่ไปเลาะละค่ะ คำแล้วหมาคำหลาย <laughs> หมาจะนำตกมึงดูพากันเล่นเดี๋ยวอันเดี๋ยวจูมาเสียวไส้ตื้มให้ดอกยุกกะซ่าเนี่ยแม่
นี่ก็มุนเทศนา
มันเปียกค่ะ <laughs> ขอบคุณหลายๆค่ะคุณแม่สิซื้อสร้อยเดี๋ยวไปเลือกตื้มให้ก็มันเนี่ย ค่ะคุณแม่นี่เด้อค่ะถ้าเสริมนี่คุณแม่ฮักกันนี่ละค่ะเอาให้แม่เมิดรถนี่แม่เพิ่นเหมาทั้งหมดแล้วเหมาหาถุงคุณนะคะเอ้ยไม่ไม่หาถุง ร้อยห้าสิบค่ะก็เลยเอาให้คุณแม่รถนี่นะคะเห็ดกอแดงเห็ดดินเห็ดหยังเนาะค่ะ ไปค่ะบัดนี้เห็ดเฮาก็เมิดเรียบร้อยค่ะ นี่ใส่ของหนังมวยได้เท่าไหร่
ถ้ารวมกันกับน้องรวยเลย
อันนี้บ้านนาเทียนนั่นเนี่ยค่ะนี่แหละที่ว่าบ้านติดกับสาวเฉิ่มนะค่ะ โอ้ สาวเฉิ่มได้หลายนะคะ
นี่สอง
เพราะว่าดิเอาเฮ็ดเขาสองกระตาแล้วเด้อเนาะ
สอง สองกระตาครับ
แล้วก็ขายหมดเด้บริจงไว้เด้เทแถมให้คุณแม่แม่พี่ลูกเกดค่ะแม่ฮักสาวเฉิ่มนะ
ได้สามร้อยสิบบาทจ้า
ตื้มให้เราหมดเลย สองคนได้สามร้อยสิบบาทเหรอ หนึ่งสองสามสี่สาวเฉิ่มได้สี่ร้อยแปดสิบจ้าเมื่อนี้ค่ะ
โอ้
กับคลิปนี้เนาะค่ะกับคำแล้วเสริมกับหาพี่น้องเนาะค่ะมาเลาะขายเฮ็ดแล้วก็ไปขายหน้าตลาดพร้อมเนาะค่ะเสียดายเขาคันเป็นเขามาตัวเว้นแล้วเขาได้เลือกเฮ็ดเขาก็จะได้เห็นนั่นนี่
เนาะ เฮ็ดเท่าเนาเบิด
อันนี้ที่แรกว่าจะขายสามขีดห้าสิบเนาะค่ะวันนี้ก็เลยขาย หกขีดห้าสิบห้าขีดห้าสิบค่ะดอกเทาเนี่ยไก่เพิ่นหกขีดดอกนุดอกงามเนี่ยกับห้าขีดค่ะสำโลละร้อยเนาะค่ะ
ห้าสิบบาท ผู้ใดดังจะเรียนนะ
ซึ่งในกับฝากเป็นกำลังใจให้น้ำในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำในเด้อค่ะมื้อนี้พาไปเหมือนมือหมดเว้นเลยเนาะค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ
ว่ามันก็
สวัสดีค่ะ
บ้าวแหลมสวัสดีครับ
แล้วเจอฮักพี่น้องเด้อค่ะ